บ้านรับรองว่าผมดูแลยันถึงเตียงนอนแน่นอน
เฮ้ย
พี่คิดพูดอย่างนี้ดูดิพี่คิดขนลุกไปหมดเลยเนี่ย ขนลุกตั้งชั้น
ครับผมส่วนอสรพิษนี่ก็จะเป็นชื่อแก๊งผม ในแก๊งอสรพิษที่จะมีกัน3คนนะครับตอนในบ้านเดอะสตาร์ก็จะมีผมมีพี่โตโน่แล้วก็มีริทนะครับก็เลยเป็นสุภาพบุรุษอสรพิษ ขึ้นมา
อ๋อ โอเคเป็นแก๊งเลย
ใช่
เอาแบบนี้พูด
เอาอย่างนี้เลย
จะพูดอะไรดี และ ในวันนี้ ดีใจมากจริงๆที่ได้พบทุกคน
เอาตบเสียงปรบมือหน่อยโอ้โห
เฮ้ยมีตุ๊กตาด้วย เฮ้ย ของเราคือ ไม่ได้
อะไรนะ
ของเราคือ
สี่โพธิ์ดำ
ตั้งแต่โดนมา ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับเฮ้ยอยู่นานเหนื่อยเหนื่อยแล้วมึงคุยให้หน่อยดิเหนื่อย
เอาให้พี่แก้มสีเขียวสิเลือกมาแล้ว ฮะ
แล้วทำไมอ่ะ
เข้ากับผิวพี่เขา
ตั้งไม่ได้แต่งหญิงตั้งกฎอะไรพี่หรือเปล่า ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอุ๊ยแต่งตัวเป็นเอลซ่าสวัสดีค่ะ พี่ชื่อเอลซ่านะคะ ขอบคุณนะคะ เสียงเหนื่อยมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ พี่พยายามแล้ว พี่พยายามบอกกันแล้ว รักไม่รักไม่
ไม่ทำดีดีไง
อ๋อโอเค
แต่ว่าเขาอัดคลิปไปแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไม่แต่คือพี่คิมเป็นนักร้องที่ต้องบอกว่าเป็นมีเอกลักษณ์แล้วก็ เป็นคุณแม่เป็นทุกๆอย่างที่ทำให้นักร้องผู้หญิงชื่นชอบมากๆค่ะ
ได้ยินเสียง sound ใหม่ๆของแม่ไหม
ได้ยินครับดังแกร็บเมื่อกี้
โอเค ถูกต้อง
นี่ครับศิลปิน ต้องเขาเรียกว่า รุ่นโอยนะครับ
เป็นไงวะ
ลุกก็โอยนั่งก็โอยนะฮะรุ่นนี้
มึงไม่แก่
ร้อยปาก
ร้อยปากครับ
เอาสนุกปากไปเรื่อยๆเราสองคนอยากเรียนให้ทุกท่านทราบนะว่าเราสองคนเนี่ย รู้จักกัน สนิทกันเนี่ยได้จากคอนเสิร์ต
อันนั้นเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้เจอกับพี่คิมวันนั้นพี่คิมเป็น host หลักกับอีกหลายๆ อึดอัดเวลาเข้าห้องน้ำชายแล้วทำกิจกรรมอะไรแล้วแบบเวลาผู้ชายเข้ามาแล้วเราจะแบบ
อะไรอ่ะ
อึดอัด
ทำไมอ่ะ
อดใจไม่ได้ที่จะแอบไปมอง
เดี๋ยวแล้วก่อนคือเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ย
ฮะ
มันก็ปิดประตูต่างคนต่างอยู่นะ
ก็รู้สึกผ่อนคลายตรงที่
แล้วผู้หญิงจะทาปากทาอะไรผู้หญิงก็อยู่รวมกันได้อย่างเงี้ยเข้าใจได้บางทีกรีดอายไลเนอร์มีหันมาค้อนกันข้างๆอิชนี
ฮะ
ก็ทาปากแล้ว นี้แต่ คุณพี่อยากเข้าห้องน้ำผู้ชายมากอ่ะทั้งพี่ทำเป็นเดินคุณคิดทางนี้ ไม่น่าทักกูเลยเกือบแล้ว
พี่อยากเข้าเลยห้องน้ำชายเหม็นมาก จริงๆถึงแม้จะ กดนี่ ปุ่มรัวๆก็เหม็นมาก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะ
สมมติว่าถ้าพี่รู้สึกว่าเอ้ยทำงานเพลียๆจะเป็นลมจะเป็นลมเข้าไปได้ไปรับเยี่ยวอุ่น
คือร้านเพื่อนเนี่ยเป็นเกงเขาอะกางเกงอะทรงกว้างขนาดไหน
แล้วถ้าเกิด คือน้องเขาไม่มั่นใจนะว่าพี่ก้องเขาเป็นคนสุภาพเราไม่รู้ว่า เขาพาเพียบเยี่ยมหรือเปล่า คือถ้าเกิดน้องเดินตามเข้าไป
จริงน้องเขาแมนมากไม่
คือถ้าน้องเดินตามพี่เขาเข้าไปแล้วเขาไม่อยู่ในโฉชิเขาปิดห้องน้ำแล้วเขาแบบ ขึ้น
นั่นเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่กล้องสาระอันนั้นกล้องปิยะ เข้าห้องน้ำด้วยกันกล้องปิยะปิดห้องน้ำแล้ว นั่งฉี่ นางบอกกูไม่ชอบเลอะเทอะ การเล่นกล้องปิยะ
พี่ก้องขอโทษ
นี่มันเลยเถิดไปใหญ่ละเราเข้าห้องน้ำด้วยกัน
ครับ I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 나는 사랑을 싫어, 네가 아는 걸 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want
Nobody but you,
I want nobody, nobody but you.
nobody.